สวัสดีค่ะ ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 27 กันยายน 2566 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะตอนนี้เรามาเริ่มนะคะ จากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ8เหรียญนะคะ การเงินนะคะนะจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ ธุรกิจส่วนตัวเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะนะยิ่งขยันยิ่งสร้างเม็ดเงินให้กับตัวเรานะคะนะงานทางด้านประเภทโชว์ฝีมือนะคะ ประเภทช่างนะคะนะลูกค้าเชื่อมั่นในฝีมือของเรานะคะ ลูกค้าพูดปากต่อปากนะคะ คนที่ผลิตเหรียญเองนะคะนะเรียกว่าขยันแล้วนะคะ จะยิ่งขยันยิ่งได้เงินนะคะ ราชาถ้วยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ ในช่วงนี้ของคนวันอาทิตย์นะคะ อัศวินดาบมีดวงเดินทางแบบกระทันหัน หรือบางคนนะคะทำงานแข่งกับเวลาก็ได้ด้วย ขับรถเร็ว ขับรถช้าๆหน่อยนะคะ7ดาบนะคะ มีโอกาสนำรถเข้าอู่นะคะ ซ่อมแซมอะไรปรับเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ส่วนทางด้านของ ใครที่ทำงานทางด้านประเภทรวมทีมรวมกลุ่มในช่วงนี้อาจจะโดนเอารัดเอาเปรียบจากเพื่อนร่วมงานได้นะคะ หรืออาจจะมีคนเข้ามาหยิบมายืมทางการเงิน หรือว่าให้ค้ำประกันโน่นนี่นั่น เราก็ต้องระวัง เราต้องหลีกเลี่ยง มีโอกาสโดนเอารัดเอาเปรียบ หรือเรียกว่าโดนโกงได้นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ของคนมีคู่นะคะ คนวันอาทิตย์มีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครอง บางคนปกปิดเกี่ยวกับด้านของการเงิน บางคน แอบมีกิ๊ก แอบมีคนคุยนะคะ ได้ด้วยนะคะ ระวังนะคะ อาจจะโดนเขาเรียกว่าโดนเพ่งเล็งโดนจับได้นะคะ ส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสด จะมีคนเข้ามา แต่ต้องดูนะคะ คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว หรือว่าเรียกว่าคบซ้อนมากกว่า1คนได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ มีโชคมีลาภได้นะคะ ยวดยานพาหนะจะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข 8007 นะคะ 8007 นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ เป็นอย่างไร คนวันจันทร์นะคะ8เหรียญนะคะ การเงินนะคะยิ่งขยันยิ่งสร้างเม็ดเงินให้กับตัวเรานะคะนะโดยเฉพาะงานทางด้านประเภทธุรกิจส่วนตัวนะคะประเภทโชว์ฝีมือนะคะประเภทช่างนะคะค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ2เหรียญการหมุนการผันนะคะเรียกว่าหาเงินหาทองนะคะเข้าซ้ายจ่ายขวาเหมือนกันนะคะรายจ่ายเยอะนะคะนะแต่ยังไงคุณก็มีเงินเข้ามานะคะแฮงแมนนะคะนะเกี่ยวข้องกับ ไปเยี่ยมคนป่วยบางคนนะคะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบายหรือมีโอกาสเดินทางไปงานอวมงคลนะคะ นะบางคนในช่วงนี้นะคะ สุขภาพนะคะหมอนัดหรือเปล่านะคะปวดหลังกระดูกสันหลังนะคะ ระบบช่องท้องแป้งเบาหวานน้ำตาลโรคกรรมพันธุ์พวกนี้นะคะก็ต้องระวังสุขภาพด้วยนะคะ6ดาบนะคะมีดวงเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล นะคะมีดวงเดินทางไปกินไปทานอาหารทะเลหรือไปในสถานที่ติดน้ำใกล้น้ำในช่วงนี้นะคะมีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยนะคะเรียกว่าการโยกย้ายนะคะแต่ก็จะไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่าเดิมหรือบางคนนะคะเกี่ยวข้องกับการงานก็ได้นะคะนะจุดเปลี่ยนจุดหักเหได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับ ภูมิแพ้แล้วก็ผื่นคันด้วยนะคะนะรวมทั้งอย่างที่บอกนะคะปวดหลังพวกนี้นะคะก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนมีคู่ก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองคนโสดในช่วงนี้มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาจากแดนไกลนะคะ เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะโชคลาภนะคะใครที่เจ้าการเสี่ยงดวงมีโชคมีลาภได้จากคนเสียชีวิตนะคะเอาเลขจากคนเสียชีวิตมาเสี่ยงนะคะส่วนเลขมงคลจากพระ24มีเลข8 2 2 6นะคะ8226นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะเป็นอย่างไร คนวันอังคารนะคะราชินีดาบนะคะนะความเข้มแข็งความมุ่งมั่นความอดทนนะคะในช่วงนี้นะคะเรียกว่าลำแข้งลำขาหรือใครบางคนนะคะมีบางสิ่งบางอย่างที่จะลงมือทำนะคะนะการตัดสินใจในสิ่งที่คาดหวังไว้นะคะนะเรียกว่ามีบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะในช่วงนี้นะคะสี่ดาบแต่บางสิ่งบางอย่างนะคะเราต้องดูเวลาด้วยนะคะเราต้องดูจังหวะนะคะดูสถานการณ์ด้วยนะคะสี่ดาบเรียกว่ารอเวลารอจังหวะรอโอกาสนะคะนะบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการรอคอยนะคะได้ด้วยนะคะ โอ้ย10 ดาบนะคะสุขภาพในช่วงนี้ของคนวันอังคารนะคะนะระวังเกี่ยวข้องกับ มีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะบางคนมีโอกาสพักฟื้น 2-3 วันได้เลยนะคะหรืออยู่ในช่วงของหมอนัดหรือเปล่านะคะนะใครที่ยังไม่ได้ เกี่ยวข้องกับ สุขภาพนะคะหาเวลาไปทำบุญกับคนตายนะคะกับคนพิการนะคะกับอารมณ์ศพผ้าขาวห่อศพนะคะหรือใครบางคนอาจจะ มีโอกาสเกี่ยวข้องกับไปเยี่ยมคนป่วยได้ด้วยนะคะนะไปเยี่ยมคนไม่สบายไปร่วมงานศพของใครก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โอ้ย9 ดาบคนวันอังคารในช่วงนี้รายจ่ายเยอะมากนะคะนะพักผ่อนน้อยนอนไม่หลับนะคะปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามาให้เราต้องรับผิดชอบมากมายนะคะหลับไม่สนิทฝันร้ายฝันไม่ดีได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะการเงินค่อนข้างจะตึงนะคะสำหรับใครบางคนเขาเรียกว่าตึงมือนะคะนะมีแต่รายจ่ายเต็มไปหมดนะคะโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียนะคะรวมทั้งปัญหาสุขภาพอย่างที่บอกนะคะต้องดูแลสุขภาพในช่วงนี้คนวันอังคารนะคะขึ้นราชินีดาบเป็น center นะคะคุณก็พยายามที่จะ อดทนพยายามที่จะต้องเคลียร์ปัญหาให้ผ่านให้ได้นะคะและยังไงก็ขอให้ใช้ความอดทนไปนะคะทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยความเขาเรียกว่า ขอให้ผ่านไปก่อนนะคะราชินีดาบยังไงก็เอารอดอยู่แล้วนะคะอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะต้องใช้ความอดทนต้องใช้ความเขาเรียกว่าต้องใช้ความมุ่งมั่นนะคะส่วนใครที่ทำงานทางด้านประเภท แพทย์หมอพยาบาลนะคะ การทุบการขุดการเจาะการก่อสร้างหรือแม้กระทั่งคนขายประกันหรือหมอดูนะคะ งานทางด้านประเภทนี้งานเยอะนะคะ ความรับผิดชอบมากมายเรียกว่างานเยอะงานมากหรืองานทางด้านประเภท หน่วยงานราชการทหารตำรวจพวกนี้นะคะความรับผิดชอบเยอะมากมายนะคะนะส่วนใครที่ไม่ได้ทำงานทางด้านนี้ก็ให้หาเวลาไปทำบุญนะคะนะทำบุญเกี่ยวกับคนเป็นคนตายนะคะรวมทั้งการเงินนะคะ ค่อนข้างจะรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะคะในช่วงนี้คนวันอังคารนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับ โรงพยาบาลนะคะณสถานที่หน่วยงานราชการโรงพักนะคะ นะส่วน จะเกี่ยวข้องกับส่วนตรงนี้เยอะนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนมีคู่ ระวังอารมณ์ระวังปัญหาระวังการขัดแย้งนะคะนะมีปัญหาเข้ามาให้เราต้องเขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะมีปัญหากันได้นะคะส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะนะจะ โฟกัสเรื่องปัญหาต่างๆที่เข้ามามากกว่านะคะ โชคลาภนะคะวันนี้ก็ไม่โดดเด่นนะคะส่วนใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะนะจะได้จากอายุของคนเสียชีวิตนะคะลองเสี่ยงดูนะคะ ส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีมีเลข0 4 0 9นะคะ0409นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะเป็นอย่างไร คนวันพุธนะคะ6ดาบนะคะมีดวงเดินทางนะคะในช่วงนี้นะคะบางคนมีโอกาสเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะหรือว่าไปในสถานที่ติดน้ำใกล้น้ำนะคะหรือไปกินไปทานอาหารทะเลก็ได้นะคะนะมี6ดาบขึ้นมานะคะเรียกว่าการเวลาไม่ว่าเราจะกังวลสิ่งใดหรือรอคอยสิ่งใดอยู่นะคะทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะคะทุกอย่างจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะคะเรียกว่าการเวลานะคะจะแก้ไขสถานการณ์นะคะ เจ้าชายเหรียญนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะใครที่รอคอย การเงินการงานนะคะเขาเรียกว่าจะได้รับข่าวดีการเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะนะต้อง รู้จักเก็บนะคะแล้วก็รู้จักออมนะคะรวมทั้งจะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารนะคะ ราชินีไม้เท้านะคะนะการงานนะคะมีโอกาสได้เริ่มงานนะคะใครที่ว่างงานตกงานหรือใครที่ ทำอยู่แล้วนะคะธุรกิจส่วนตัวก็ยังมีความมั่นคงดีนะคะ ใครบางคนกำลังศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับทางด้านของการเรียนการศึกษานะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะนาราสี่ไม้เท้านะคะการงานมีความมั่นคงนะคะใครว่างงานตกงานอย่าอยู่เฉยนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะเกี่ยวกับการงานใครที่ทำอยู่แล้วมีโอกาสปรับเปลี่ยนเขาเรียกว่า ตำแหน่งได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะ เกี่ยวข้องกับ ภูมิแพ้นะคะแล้วก็ผื่นคันนะคะความรักของคนมีคู่นะคะมีโอกาสมีบุตรหลานบริวารนะคะ คนโสดนะคะมีโอกาส พบรักพบคนถูกใจนะคะมาจากแดนไกลบางคนเป็นคนที่อายุน้อยกว่าได้ด้วยนะคะเรียกว่ารักต่างวัยนะคะ โชคลาภนะคะ จะได้จากบุตรหลานบริวารนะคะถามบุตรหลานบริวารนะคะนะชอบเลขอะไรเอามาเสี่ยงโชคได้ส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีนะคะมีเลข6004นะคะ6004นะคะ
เช้าที่ผ่านมาค่ะ คาดว่าหลังการสอบปากคำเสร็จก็จะนำตัวไปฝากขังต่อศาลในตอนเย็นของวันนี้ รวมผู้ต้องหาทั้งหมดที่จับกุมและถูกนำตัวมาสอบปากคำตอนนี้ตัวเลขอยู่ที่ 17 คนนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานในจำนวนนี้มีนายตำรวจได้รับการประกันตัวไปแล้ว2นายก็คือพันตำรวจเอกเขมรินทร์
คนวันพฤหัสนะคะ
และพันตำรวจเอกอาริสพันตำรวจเอกเขมรินทร์เป็นผู้กำกับตมที่จันทบุรีพันตำรวจเอกอาริสเป็นผู้กำกับตมอยู่ที่ฉะเชิงเทรา ยังเหลือผู้ต้องหา
คนวันพฤหัสนะคะ The Fool นะคะ มีดวงเดินทางนะคะในช่วงนี้นะคะแบบกระทันหันแบบไม่ได้วางแผนหรือบางคนอาจจะทำงานไปด้วยนะคะพักผ่อนไปในตัวนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ The Death นะคะนะมีโอกาสที่จะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะสำหรับใครบางคนไปเยี่ยมคนป่วยหรือเปล่าหรือบางคนก็มีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพนะคะงานอวมงคลนะคะ3เหรียญนะคะด้านของธุรกิจนะคะใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะในช่วงนี้นะคะยังมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะยังแวะเวียนกลับมาตลอดนะคะนะขอให้ใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะในช่วงนี้คนวันพฤหัส คำพูดมีเสน่ห์นะคะจะพูดจะคุยนะคะจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะเขาเรียกว่า จะประสบผลสำเร็จนะคะการค้าการขายนะคะ3เหรียญนะคะโชคดีเกี่ยวกับด้านของการค้านะคะนะลูกค้าเก่าๆไม่ขาดนะคะ7เหรียญนะคะนะมีการเงินเข้ามานะคะให้เราคำนวณในช่วงนี้คนวันพฤหัสคำนวณการเงินแทบทุกวันนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะละเอียดรอบคอบดีนะคะ โชคลาภนะคะของคนวันพฤหัสนะคะใครที่มีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพนะคะเอาเลขจากคนเสียชีวิตนะคะมาเสี่ยงนะคะ คนเสียชีวิตจะให้โชคนะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข0337นะคะ0337นะคะ คนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์นะคะ เจ้าชายถ้วยนะคะสติปัญญานะคะความละเอียดความรอบคอบนะคะนะซิกเซนส์ลางสังหรณ์นะคะค่อนข้างจะแม่นยำคนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะจะทำอะไรนะคะมีความละเอียดและก็รอบคอบมากขึ้นนะคะนะรวมทั้งนะคะจะมีโอกาสได้เดินทางไปวัดไปทำบุญนะคะไปปฏิบัติธรรมบางคนอาจจะชอบสวดมนต์นั่งสมาธินะคะอยู่กับบ้านนะคะ หรือบางคนนะคะ จะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารนะคะ เจ้าชายเหรียญนะคะ ด้านของการเงินนะคะก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ รู้จักเก็บแล้วก็รู้จักออมด้วยนะคะในช่วงนี้ของคนวันศุกร์นะคะรายจ่ายนะคะก็อาจจะ เขาเรียกว่า มีรายจ่ายเข้ามาเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารได้ด้วยนะคะนะแต่คุณก็ ยังมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ เจ็ดไม้เท้านะคะ การงานมีความขยันมีความกระตือรือร้นนะคะใครว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานนะคะเจ็ดไม้เท้านะคะเจ้าชายเหรียญนะคะเรียกว่าข่าวดีนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานหรือใครที่ทำอยู่แล้วมีโอกาส เงินเดือนนะคะอัพขึ้นนะคะก็ได้ด้วยนะคะนะใครว่างงานตกงานอย่าอยู่เฉยๆนะคะนะแจมตลาดได้นะคะธุรกิจส่วนตัวนะคะ8เหรียญนะคะ นะยิ่งขยันยิ่งได้เงินยิ่งขยันยิ่งสร้างเม็ดเงินนะคะธุรกิจประเภทโชว์ฝีมือนะคะนะค่อนข้างจะเด่นนะคะส่วนทางด้านของ ความรักของคนมีคู่นะคะนะจะมีโอกาสมีบุตรหลานบริวารนะคะ ส่วนคนที่เป็นโสดนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาใหม่ๆด้วยนะคะ แต่อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ เรียกว่ารักต่างวัยได้นะคะ โชคลาภนะคะ ใครที่เจ้าการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข0078นะคะ0078นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์นะคะ อัศวินถ้วยนะคะ สติปัญญานะคะ ความละเอียดความรอบคอบ sixth sense ลางสังหรณ์นะคะ ในช่วงนี้ของคนวันเสาร์ค่อนข้างจะแม่นยำนะคะ รวมทั้งใครหลายๆคนนะคะ จะทำอะไรในช่วงนี้มีความละเอียด แล้วก็รอบคอบมากขึ้นนะคะ บางคนนะคะ อยากไปวัด อยากไปทำบุญ อยากไปปฏิบัติธรรมนะคะนะ หรือบางคนก็ชอบสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่กับบ้านนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะนะจะได้รับข่าวดีนะคะ จากบุตรหลานบริวารนะคะ โอ้ยอัศวินเหรียญนะคะนะจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ บางคนนะคะมีโอกาสได้รถใหม่ได้เปลี่ยนรถใหม่ได้ซื้อรถใหม่ ในช่วงนี้นะคะเรียกว่าใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียกล้าทุ่มนะคะ บางคนพร้อมที่จะลงทุนเกี่ยวกับการทำธุรกิจด้วยนะคะ เรียกว่ามีดวงลงทุนนะคะ เดินทางในช่วงนี้ของคนวันเสาร์นะคะ จะมีโชคในขณะเดินทางเสี่ยงโชคไว้บ้างนะคะ ยุจานผ่านนะนะคะ จะให้โชค ราชินีพระจันทร์นะคะ นะ sixth sense ลางสังหรณ์ในช่วงนี้นะคะ แม่นยำนะคะ ธุรกิจที่ทำอยู่เจมตลาดได้ดีนะคะนะประเภทความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมช่างเกจิช่างไอเดียช่างออกแบบช่างดีไซน์นะคะ หรือประเภทเปิดร้านขายเสื้อผ้าเด็กนะคะ งานทางด้านที่เราทำนะคะ เรียกว่าแจมตลาดได้นะคะ ไม่ว่าจะทางด้านไหนนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะ มีดวงเดินทางเกี่ยวข้องกับด้านของการงานนะคะ นะจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครในช่วงนี้นะคะ จะประสบผลสำเร็จนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะนะก็มีโอกาสมีบุตรหลานบริวาร คนโสดนะคะ คนโสดในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างยังไม่พร้อมเปิดเผยนะคะ ให้ใครรับรู้ก็ได้นะคะนะเรียกว่าโสดไม่ สนิทโสดไม่จริงนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข 0020 นะคะ 0020 นะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ